สวัสดีครับ วันนี้รักศิลป์แผ่นดินสยามนะครับ เรามาอยู่ในสถานที่ที่สำคัญมากนะครับ วันนี้ก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ เรือพระราชพิธี และวันนี้ผมก็อยู่กับบุคคลสำคัญที่ดูแลสถานที่แห่งนี้อยู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีนะครับ คุณ
สวัสดีค่ะ
ดวงใจนะครับ พิชิตณรงค์ชัยนะครับ ท่านเป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ เรือพระราชพิธีกรมศิลปากรครับวันนี้ รู้สึกดีมากเลยนะครับที่ได้โอกาสมาอยู่สถานที่แห่งนี้ อยากจะให้คุณดวงใจนะครับ พูดถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้หน่อยได้ไหมครับ
ที่นี่นะคะคือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีนะคะ
อืม
ท่านที่เข้ามาชมที่เนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมพิพิธภัณฑ์ถึงอยู่ตรงจุดนี้
ครับ
ใช่ไหมคะสถานที่ตั้งด้วยเส้นทางการเข้าถึง
อืม
อาจจะต้องมีการเข้า ตามตรอกซอกซอยนะคะแต่ว่าพิพิธภัณฑ์เราเนี่ยก็คือหันหน้า
ครับ อืม
สู่คลองบางกอกน้อยนะคะแล้วก็สามารถออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าในอดีตที่ตรงนี้นะคะเคยเป็นอู่เรือพระราชพิธี
ครับ อืม อื
นะคะแล้วก็คือพิพิธภัณฑ์น่ะก็คือได้มาปรับปรุงพัฒนานะคะกรมศิลปากรได้เข้ามารับมอบพื้นที่จากทางกองทัพเรือ
ม ครับ อืม
นะคะแล้วก็มาฟื้นฟูพื้นที่นะคะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี
ครับ
แล้วก็จัดเก็บจัดแสดงเรือพระราชพิธีที่สำคัญจำนวนแปดลำ
ครับ
จากห้าสิบสองลำนะคะแปดลำเนี่ยจะมีเรือพระที่นั่งสี่ลำนะคะแล้วก็เรือรูปสัตว์อีกสี่ลำ
อืม
นะคะส่วนอีกหกลำซึ่งเป็นเรือที่อยู่ในริ้วขบวนเนี่ยจะอยู่ที่ ท่าวาสุกรี
ครับ
นะคะแล้วก็สามสิบแปดลำจะอยู่ที่แผนกเรือราชพิธีเนื่องจากด้วยพื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถที่จะจัดเก็บเรือได้ทั้งหมดห้าสิบสองลำนะคะก็จะต้องมีการแยกการบริหารจัดการนะคะให้เหมาะสมกับพื้นที่นะคะด้วยความสำคัญของเรื่องราวของสถานที่นะคะแล้วก็มีความสำคัญของตัวโบราณวัตถุที่
อืม
ที่เราเรียกว่าเรือพระราชพิธี
ครับ
นะคะซึ่งก็เป็นเรือที่ พระมหากษัตริย์ของไทยเราเนี่ยค่ะใช้ประทับ นะคะโดยเฉพาะเรือพระที่นั่งสี่ลำนะคะมีเรือที่สำคัญก็คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
ด้านหลังเรานี้ใช่ไหมครับ
ค่ะด้านหลังเราค่ะเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะคะ
อืม ครับ
เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์
อืม
และเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าล้วนแล้วแต่พระมหากษัตริย์ของเราเอ่อเคยประทับในพระราชพิธีสำคัญ
อืม
นะคะด้วยความสำคัญของเอ่อเรื่องราวนะคะแล้วก็การใช้งานนอกจากนี้ยังมีความสำคัญในด้านของคุณค่ามรดกศิลปวัฒนธรรม
ครับ อืม
ที่เป็นศูนย์รวมของงานช่าง
ครับ
สิบหมู่
อืม
นะคะที่สืบทอดมา แต่โบราณนะคะต้องใช้ช่างที่มีทักษะแล้วก็ความชำนาญเฉพาะด้าน
อืม อืม
เช่นอาทิเช่นช่างไม้แกะสลักนะคะช่างปิดทองประดับกระจก
ครับ
รวมถึงช่างเขียนเขียนสีนะคะงานจิตรกรรม
จิตรกรรม อืม
ที่จะมาตกแต่งโขนเรือให้มีความวิจิตรงดงาม
ครับ
นะคะเราจะเห็นว่าเรือ พระราชพิธีนะคะโดยเฉพาะเรือพระที่นั่งเนี่ยค่ะ
อืม
จะมีความวิจิตรงดงามแล้วก็มีความอร่ามนะคะของสีทองที่จะใช้ทองคำเปลว
อืม ครับ
ปิดลงไปบนเรือพระราชพิธีเพื่อให้มีความ
อืม
สวยงามและสมพระเกียรตินะคะในฐานะที่เป็นเรือที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัว
ครับ อืม
นะคะของไทยเราค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่ในสถานที่ที่เขาเรียกว่าเป็นมรดก นะครับทางศิลปวัฒนธรรมที่
ค่ะ
สำคัญที่สุดเลยนะของของประเทศเราแล้วก็ของโลกด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับและด้านหลังเราทั้งหมดเนี่ยก็คือไม่อาจจะเป็นเรือพระที่นั่งสี่ลำนะครับและเรือเหล่าแสนยากรอีกสี่ลำนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาอยู่ในสถานที่ที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆสำหรับประเทศของเราครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับเรือพระราชพิธีกรมศิลปากรนะครับมากๆสำหรับวันนี้ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับรักศิลป์แผ่นดินสยามนะครับคุณดวงใจพิชิตณรงค์ชัยขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบ